อันนี้เรา กำลังระดมหาไม้ไผ่นะครับ เพื่อที่จะมาเฮ็ดตุงใยแมงมุมนะครับ ทางกลุ่มธุงอีสานบ้านโนนสะแบงนะครับนี่ครับสมาชิกเราก็คือชาวบ้านโนนสะแบงทั้งเบิดนะครับ มาซอยกัน นะครับ ไม้บ่มีเราก็ไปหามาไปนำมา
นั่นน่ะจวดจวด
เนี่ยครับผม โอ้ได้มาจากไสน้อนี่น้อ
เอาไปต้องไป
เอามาแต่นาเนี่ยครับไม้ไผ่ เอามาแต่นาว่าซั่นว่านี่ ไปซอยกัน อันนี้แผนกผ่าหลังจากเราตัดมาแล้วหาไม้มาแล้วนี่ก็เป็น แผนกผ่าไม้ วันหยุดพอดีเนาะมื้อนี้ จังหวะดีเนาะ
ถ้าบ่น้ำเดี๋ยวเฝ้าโชว์รถ
<laughs>
ให้เนี่ยตะโบน้ำ
นี่ครับ อันนี้เป็น ไม้ไผ่ที่เราสิเอามาเฮ็ดตุงนะครับ
เอาพา
ต้องเป็นไม้ไผ่แก่นะครับไม้ไผ่แก่แล้วก็สำหรับไม้ไผ่ที่เป็นไม้ไผ่สดนี่เราก็สิผ่าแล้วเอาไปตากแดดซะก่อนนะครับคันเราเฮ็ดแบบสดสดเลยนี่เวลาพันตุงหรือพันไหมพรมเข้าไปแล้วนี่มันสิย่นนะครับก็เฮ็ดให้ตุงนี่บ่ตึงก็เฮ็ดให้บ่สวยงามนะครับสำหรับผู้ใดที่อยากจะเฮ็ดตุงนะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เอามาบอกต่อๆกันนะครับว่าการเฮ็ดตุงเนี่ยคันใช้ไม้ไผ่สดนี่มันสิบ่ดีหลังจากที่เราเฮ็ดแล้ว
เอาทำไมเนี่ย
ไม้ไผ่มันสิหดเข้าไปอีกแล้วเฮ็ดให้ไหมพรมที่เราพันไม้ไผ่นี่มันสิย่นแล้วก็
หนึ่งหน่อยหนึ่งหน่อย
เฮ็ดให้ มันบ่ตึงนะครับก็เฮ็ดให้ ตุงใยแมงมุมที่เราเฮ็ดนั่นมันก็บ่งาม
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเลือก
เอา
ไม้ไผ่แก่ แล้วก็ไปตากแดดให้แห้งคันเรามีไม้แห้งอยู่แล้วก็ดีครับ บางหม้องก็เอาไปเผาก่อนก็มีนะครับเอาไม้ไผ่ไปเผาซะก่อน นะครับเนี่ยครับผมมันก็สิได้ความแข็งแรงมากขึ้น นะครับ นี่มาซอยกันคนละเล็กคนละไม้คนละมือนะครับผม กำลังผ่า นะครับ ผ่าแบ่งส่วนแบ่งหยังออกตัวใดเป็นตัวสั้นเราก็สิมี มีดตัดไม้ไปตัดอีกรอบหนึ่งแต่ว่าเราผ่ายาวไว้ก่อนเพราะว่าเราต้องเผื่อตัวที่เป็นตัวแม่ตัวหลักนำชุดนี้นะครับกำลัง จะเฮ็ดอยู่นี่จะเป็น3มิติชุดใหญ่แล้วก็3มิติชุดน้อยนะครับ เทิงเบิดก็ประมาณเกือบ30ชุดนะครับที่จะต้องเฮ็ดในรอบนี้ นะครับผมนี่อันนี้ก็คือเราผ่ากำลังผ่า หลังจากที่ผ่าแล้วนะครับส่วนหนึ่งเราก็เอามาเหลามาเล็มจั่งซี้อันนี้คือตัวที่เรา เหลาออกมาแล้วเนาะ
นั่นค่ะ
ไอ้ตัวนี้สิไปเฮ็ดส่วนใดของตุง
เฮ็ดสามมิติน้อยค่ะ
อันนี้เป็น3มิติน้อยคันตัวใหญ่บางคนเพิ่นอยากเฮ็ดนำเพิ่นก็เลยอยากรู้ว่า ขนาดเท่าใดซั้นเดะเอาอย่าง3มิติชุดใหญ่นี่ตัวกลางตัวใหญ่นี่ตัวแม่นี่
ตัวแม่มันเสียน 15 นิ้วค่ะ
ขนาดเท่าใด 15นิ้วนะครับตัวกลางใหญ่ 15นิ้ว
ตัวกลาง 8 นิ้ว
ตัว ตัวไอ้ขอบนี่ตัวกลางนี่8นิ้ว
ค่ะตัวเลขนี่
แล้วก็ ตัวลูกน้อย ตัวลูกน้อยจักนิ้ว
6ค่ะ
6นิ้ว นะครับอันนี้คือขนาด นะครับขนาดที่ เราเฮ็ด ตุงสามมิติชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่ สิมีขนาด15นิ้วนะครับและขนาดกลางนี่10นิ้วเด้เนาะ
ค่ะ
10นิ้วแล้วก็ตัวลูก6นิ้วนะครับ แล้วเราก็จั่ง เอาไปพันๆๆแล้วก็มาประกอบกัน นะครับคันเป็นตัวสามมิติชุดเล็กนี่ นะครับก็สิเป็น10นิ้วกับ6นิ้วนะครับ ชุดใหญ่นะครับปกติ 2,500 บาท นะครับสำหรับผู้ใดสนใจทักมาช่วงนี้ลดเหลือ 1,800 บาทแล้วก็3มิติชุดเล็ก250บาทนะครับสีสามารถเลือกได้นะครับเป็นสีประจำวันหรืออยากจะให้ อยากจะได้โทนสีแบบไหนก็ผสมให้ได้นะครับผมอันนี้ก็คือ กลุ่มธุงอีสานบ้านโนนสะแบงนะครับบรรยากาศบ้านๆอีหลีนี่ปูเสื่อลมเย็นเย็นนะครับนี่บรรยากาศอยู่วัดเพิ่นก็ออกมาเฮ็ดช่วยกันนี่ครับผมนี่คือสมาชิกกลุ่มธุงอีสานก็คือพี่น้องบ้านโนนสะแบงออกมาช่วยกันนะครับผม คนละเล็กคนละน้อยอันนี้คือขั้นตอนอันนี้แค่ขั้นเริ่มซื่อๆเดะนี่คือการหาไม้มาตัดตัดแล้วมาผ่าผ่าแล้วมาเหลาเหลาแล้วก็มา แยกออกเป็นขนาดต่างๆที่เราสิเฮ็ดตุง นะครับ ก่อนหน้านี้หลายๆคนที่เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็สิเห็นการเฮ็ดการประกอบนะครับอันนี้คือ มาให้เบิ่งตอนผ่านะครับก่อนที่จะเป็น ตุงใยแมงมุมนะครับนี่คือเราก็ต้องมาหาวัสดุนะครับก็คือไม้ไผ่นั่นเองนะครับไม้ไผ่ถามว่า ตะเกียบใช้ได้บ่ ไม้ลูกชิ้นใช้ได้บ่ก็ใช้ได้คือกันครับแต่ว่าก็ต้องค่อยๆเฮ็ดเพราะว่ามันจะมื่นเวลาเราพันไปมันมื่นมันนั่นก็สิเฮ็ดให้ ไหมพรมนี่มันย่นได้นะครับแต่ถ้าเป็นไม้ไผ่นี่มันสิมีเหลี่ยมของมันเวลาพันไปมันก็สิตึง มันก็สิตึงบ่ย่นนะครับ ก็เลยมันก็สิมีข้อดีแตกต่างกันไปนะครับ ตัวไม้ลูกชิ้นไม้ตะเกียบข้อดีคือหาง่ายนั่นเองอยากได้ก็ไปซื้อเอามาเลยบ่ต้องมานั่งผ่าแต่ว่าไม้ไผ่ตัวนี้คือมันทนนะครับมันจะทนแล้วก็ เวลาเราพันนี่มันสิตึงดี นะครับมันก็มี
มันสิบ่รูดหากัน
มันสิบ่รูดหากันบ่มื่นนะครับก็สิง่ายต่อผู้เฮ็ดก็ง่ายเฮ็ดไปเฮ็ดไปแล้วมันย่นเข้านี่ก็ผู้เฮ็ดบางเทื่อเพิ่นก็ท้อโอ๊ยพันมาจนสิแล้วมาย่นเข้าจั่งซี้มันก็สิได้เริ่มใหม่เพราะว่าอยู่นี่คือเราก็ใส่ใจทุกรายละเอียดบ่ว่าสิเป็น การพันให้แน่นให้ตึงหรือการประกอบชุด นะครับให้ทน ทนต่อลมทนต่อ ฝนจั่งซี้นะครับลมมาปานใดก็บ่ขาด นะครับนี่แม่เพิ่นเป็นผู้ประกอบชุดนี่ก็คือ เหนียวแน่นนะครับคือเราเฮ็ดนี่คือว่าให้ทนลมได้เพราะว่าบางหม้องเพิ่นใช้กลางแจ้งนะครับบางหม้องถ้าใช้ภายในนี่บ่มีปัญหา 4-5 ปีก็อยู่ได้บ่มีปัญหาเลยแล้วก็สีก็อยู่ได้คันแม่นแขวนภายในแต่คันภายนอกนี่2 ปีก็อยู่ได้2 ปีนะครับอยู่ได้คงทนนะครับ เพราะว่านี่คือ เอิ้นว่าเป็นมาตรฐานของกลุ่มธุงอีสานบ้านโนนสะแบงที่เราได้ ตั้งใจแล้วก็เฮ็ดกันมาตั้งแต่ปีแรกๆคือ อยากจะให้ ธุงอีสานของบ้านโนนสะแบงนี่เป็นที่ประทับใจของผู้ที่สนใจที่สั่งไปประดับบ่ว่าสิเป็นประดับบ้านร้านค้าโรงแรมร้านอาหารร้านคาเฟต่างๆก็มาสั่งนะครับบ่ว่าสิเป็นในประเทศต่างประเทศเพิ่นก็สั่งเข้ามาเพราะว่าเพิ่นเห็นว่าเอาไปประดับแล้วหนึ่งมันก็เป็นสีสันสองเห็นแล้วมันก็รู้สึกว่า เป็น เฮ็ดให้ดึงดูดนะลูกค้าได้จั่งซี้นะครับเพิ่นก็ ทักเข้ามาสอบถามกันหลายเพราะฉะนั้นผู้ใดอยากได้ ที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ นะตามรายละเอียด ที่ ขึ้นอยู่ตอนนี้นะเบอร์โทรเบอร์ LINE เบอร์เดียวกัน
มันนั่นไหมเบิด
นะครับ 0808088684 นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้หรือว่าอยากจะติดต่อสอบถามทางแม่นิ่มก็ได้เอาฝากแม่นิ่มฝากเบอร์โทรแหน่
เบอร์โทร 0815612448ค่ะ
นะ0815612448จะติดต่อทางแม่นิ่มก็ได้หรือว่าติดต่อทางพระอาจารย์ก็ได้นะก็คือเบอร์โทร0808088684สอบถามได้ นะ สอบถามได้ทั้งสองเบอร์เลย นะ สำหรับเพื่อที่สนใจนะก็มีหลายชนิดนะเทิงอยู่นี่ก็ประดับ ในวัดในวานี่ก็ประดับตามศาลากุฏิก็ประดับไปนะก็เป็นสีสัน นะครับผู้ใดมีบุญมีงานก็สอบถามเข้ามาได้ตอนนี้ก็เทิง กฐินนะเทิงกฐินก็สั่งเข้ามา กฐินงานประจำปีจั่งซี้หรือว่าวัดที่เพิ่นเป็นแหล่งท่องเที่ยววัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาว่าอยากจะได้ไปประดับภายในวัดเพื่อที่จะให้ญาติโยมที่มาทำบุญก็ได้มีจุดถ่ายรูปเช็กอินจุดเซลฟีจั่งซี้นะครับผม ก็ฝากไว้แหน่เด้อธุงอีสานบ้านโนนสะแบงนะครับไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ